สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาพบกับ ช่อง โทรทัศน์ช่องหนึ่งคือช่องทอฝันนะคะ วันนี้เราจะมาชมครัวของชมรมทอฝันกันนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ พี่ปิ๋ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากช่องทอฝันนะคะ ทอฝันฟิล์มนะคะ
ค่ะ
จะขอสัมภาษณ์ว่าพี่ปิ๋มทำวันนี้พี่ปิ๋มทำอะไรให้น้องๆ
อ๋อข้าวนี้นะคะผัดแตงใส่ไข่ค่ะ แล้วก็เราจะมีแกงฟักทองนะคะ เพราะว่าฟักทองเราเหลือเยอะนะคะ พ่อกับแม่เอามาให้เต็มเลยค่ะ มีแต่ฟักทองนะคะ อันนี้คือที่เหลือนะคะคือส่วนหนึ่งนะคะ ผัดแตงใส่ไข่นะคะ แล้วก็วิญญาณหมูค่ะ และอันนี้นะคะเขาจะทำ แค่ยังเนี่ย บวชบักอือนะคะ แต่ว่าอยู่นี่ไม่มีโบสถ์กับผ้าเหลืองนะคะ เราก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ บวชบักอือ
ค่ะ ต่อไปเรามา ดูแผนกฝ่ายเฉือนนะคะ พี่มาปังเฉือนเป็นยังไงบ้างคะฝ่ายเฉือน
ก็สบายดี
ต่อไปไปชมฝ่าย ขูดมะพร้าวนะคะ พี่โซ่ แต่พี่โซ่ทำอะไรคะพี่โซ่ ให้เอาค่ะไม่ได้กิน
ขยับวะ กิน ไม่อยากขูดมะพร้าวครับ
อ๋อพี่จะขูดมะพร้าวทำอะไรคะพี่โซ่
ครับผม จะ คั้นกะทิ กะทิสดจากต้นนะครับ นี่ครับคนไปเอามาครับลิงนะครับ
มาพี่อันนะคะ พี่อันทำอะไรคะพี่อัน
พี่กำลัง จะฝานมะละกอค่ะเขาบอกว่าให้ตำมะละกอก็เลยพี่ก็เลยมาฝานให้ทำไมไม่มาถ่ายตั้งแต่ทำตอนแรกๆล่ะคะ
เพิ่งคิดได้
เพิ่งคิดได้ พอแล้วพอแล้วไปเถอะ
แล้ว ทอฝันฟิล์มขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ